สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Dberich2563 กันนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำแนวทางยี่กี่ห้องลอตโต้ VIP นะคะ สูตรคือร้อยบนบวก 3 เล่น 2 ตัวบนนะคะ ข้อจำกัดของ 2 ตัวบนก็คือถ้าเลขออกเบิ้ลถ้าเราไม่กดกันเบิ้ลคือหลุดนะ แอดมาลงเป็นแนวทางนะคะ เห็นเข้ายาวๆ และรอบตั้งแต่รอบที่ 28 จนถึงรอบที่ 37 นะคะ เข้ายาวๆ แอดก็เลยมาลงเป็นแนวทางนะ ซึ่ง 2 ตัวบนก็มีความจำกัดที่แอดพูดนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงนั้นเราก็ต้องมีสูตรในการเล่นเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนั้นลงนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Dberich2563 ด้วยนะคะ ก็เข้ายาวๆเลยมาลุยกันเลยเนาะเอารอบที่ใกล้เคียงให้กับสมาชิกได้ไปลงทุนนะคะ ก็คือเอารอบที่ 37 เลยเนาะก็จะเอารอบก่อนหน้านั้นคือรอบที่ 36 มาคำนวณ หรือเราเรียกว่าวิน 8 ตัวนะคะ ซึ่งวิน 7 ตัวก็เข้ายาวๆแล้วแต่ว่าเพิ่งหลุดไป แล้วก็รูด 4 ตัวก็เข้าปักนะคะ ปักหน่วยล่างก็เข้าแล้วเพิ่งหลุดไปนะคะ ก็ปักหน่วยบนก็เพิ่งเริ่มเข้า 2-3 รอบนะ ก็เลยยังไม่ทำคลิปให้ดูนะคะ เอาแบบที่เข้ายาวๆและมาทำเป็นคลิปให้สมาชิกได้ดูกันนะคะ มาลงเป็นแนวทางเนาะมาลุยกันเลยนะ รอบที่ 37 ก็จะเอารอบที่ 36 มาคำนวณสูตรคือร้อยบนบวก 3 ร้อยบนก็คือ0บวก3คือค่าคงที่0บวก3ได้3นะเพิ่มให้ได้ 8 ตัวนะคะ ก็มี 3 มี 4 มี 5 มี 6 มี 7 มี 8 มี 9 มี 0 รอบที่ 37 ออก 9 3 0 0 5 เราเล่น 2 ตัวบนนะคะ 30 นะคะ ตรงๆเลย ถ้าตรงๆนี้คือได้ 28 ตัว ถ้ากลับเลขอีก 28 รวมเป็น 56 ตัวนะ ถ้าเรากดกลับเลขด้วยนะคะ ตรงแล้วก็กลับเป็น 28 ตัว บวก 28 เป็น 56 นะ แต่นี่ออกตรงก็คือใช้ทุนแค่ 28 บาทนะคะ ต่อไปรอบที่ 38 เอารอบที่ 37 มาคำนวณร้อยบนก็คือ 9 บวกค่าคงที่คือ 3 9บวก3ได้ 12 นับเพิ่ม เอาแค่หลักหน่วยเนาะก็คือ 2 มานับเพิ่มให้ได้ 8 จำนวน เราจะจับวิน 8 ตัวนะคะ โปรแกรมจะจับวินให้แล้วสำหรับสมาชิกที่ยังจับวินไม่เป็น แต่ถ้าใครอยากจะฝึกการจับวินไปดูใน YouTube ย้อนหลังของแอดได้นะคะ มีการอธิบายแบบสอนจับวินแบบอธิบายแบบละเอียดเลยแบบจดเลยนะ ก็โปรแกรมนะคะ ใครสนใจโปรแกรมก็ทักไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ โปรแกรมจะคำนวณจะจับวินให้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้า 2 ตัวบนจะได้ 3 ตัวโต๊ดด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาไปดู 3 ตัวโต๊ดนะคะ 3 ตัวโต๊ดโปรแกรมจะจับวินให้เรียบร้อยเลยนะคะ จับวินให้เราเรียบร้อยตัวนี้มีอยู่ประมาณ 56 ตัวนะคะ มี 56 ตัวยี่กีจะให้1 บาทเท่ากับ3ตัวโต๊ดเนาะ1 บาทเท่ากับ 120 นะคะ 120 ลบต้นทุน 56 บาทนะคะ ที่เหลือคือกำไรเยอะเลยนะคะ แอดก็มาลงเป็นแนวทางเนาะ ใครสนใจก็ทักไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับฟังจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ